ครับ วันนี้จะมารีวิวแว่นตัวนี้นะครับ เลนส์ปรอทสีชมพู กรอบสีดำนะครับ ทรง Cat eye ก็เป็นแว่นตาแฟชั่นสำหรับผู้หญิงนะครับ หรือผู้ชายก็ใส่ได้แต่สีชมพูส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงมากกว่านะครับ ในส่วนของขนาดแว่นก็จะอยู่ที่ 14.5 เลนส์กว้าง 6 เซนติเมตร เนื่องจากกรอบตัวนี้มันกรอบเล็กกรอบ ขอบเล็กนะครับ เลนส์ก็เลยดูกว้าง ความห่างจมูกอยู่ที่ 1 เซนนะครับ เทียบไซส์ก็คือไซส์ M ของ ทั่วๆไป ขาเป็นขาธรรมดานะครับ น้ำหนักเบาใส่ได้ ตัวนี้เป็นเลนส์ปรอทป้องกัน UV 400 แล้วก็กรองแสงสีฟ้านะครับ เป็นเลนส์ปรอทสีชมพู กรอบสีดำ สนใจสั่งซื้อได้นะครับ ขอบคุณครับ